สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองสวยๆนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รูปโฉมดูดีเหมาะกับทุกครอบครัวเลยนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางค่ะ เป็นรถกระบะสี่ประตู ด้านหลังบรรทุกได้ค่ะ ภายในห้องโดยสารก็กว้างๆ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็น Isuzu D-Max X Series ปี สองพันสิบเอ็ด แท้ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในเป็นทูโทนนะคะทุกท่าน ลักษณะสีทูโทน แบบได้เดิมๆมาด้วยนะคะ รถขับขี่ดีมากๆค่ะทุกท่านน่าใช้เลยนะคะ เล่มเอกสารมีครบค่ะ เครื่องยนต์ก็ประหยัด ลงแม็กเรียบร้อยนะคะ หล่อครบเซตค่ะทุกท่าน สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ต่อรองกันได้นะคะ เรือนงานขึ้นครบปกติค่ะ ใช้งานได้สบาย เครื่องยนต์ดีค่ะ หน้าสวยเดิม สนใจติดต่อโทรคุยสอบถามและนัดดูรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้าก่อนนะคะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจและประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ